สวัสดีค่ะ วันนี้แซ่บเลยจะพาทำแกงหน่อไม้กันนะคะ หน่อไม้จะเป็นเมนูที่อร่อยมากเลยค่ะ วันนี้เราได้หน่อไม้มานะคะ แล้วก็มาปอกก่อน เพราะว่าวันนี้เพื่อนให้มาให้เห็ดมาค่ะ เห็ดขอนขาวนะคะ เราก็เลยจะเอามาแกงใส่หน่อไม้ค่ะ พร้อมกับใส่ผักหวานด้วยนะคะ เราเก็บจากสวนเลยนะคะ เพราะปลูกเองค่ะ ผักทุกอย่างก็ใช้ในสวนหมดเลยนะคะ เราจะต้มหน่อไม้ให้จืดก่อนนะคะ ต้มที่สวนค่ะ แล้วก็จะเอามาแกงต่อที่บ้านนะคะ แล้วก็สับแบบนี้เลย ที่สวนจะใช้เตาฟืนค่ะ เตาฟืนจะมีรสชาติหอมอร่อยกว่านะคะ เวลาทำกับข้าว แต่ว่าที่สวนไม่มีเครื่องปรุงนะคะ ก็เลยต้องเอากลับมาทำที่บ้านค่ะ ก็สับๆแบบนี้เลยนะคะ ต้องการชิ้นแบบไหนก็ทำได้ตามสะดวกเลยค่ะ แมงลักก็หอมมากเลยนะคะ เราจะถนัดสับๆแบบนี้นะคะ เหมือนสับมะละกอเลยค่ะ เมนูนี้จะเป็นเมนูโปรดของพี่บ่าวเลยนะคะ เราก็ปลูกทุกอย่างที่เราอยากกินนะคะ ปลูกไว้ค่ะ แล้วเขาก็จะงอกเงยมาให้เรากินเอง ไม่ต้องซื้อนะคะ เนี่ยค่ะ ก็ต้มไปเรื่อยๆเลยค่ะ ช่วงที่รอต้มเราก็จะไปเก็บใบยะนางกันนะคะ ใบยะนางก็ปลูกไว้ค่ะ ปลูกไว้ตรงริมตะข่ายนะคะ นี่ให้คุณยายไปเก็บให้นะคะ แล้วก็เลือกช่อที่ใบเขียวๆแก่ๆนะคะ เอาไปเยอะๆเลยค่ะ ใบยะนางต้องคั้นใช้มือคั้นนะคะ น้ำเขาจะข้นแล้วก็อร่อยมากเลยค่ะ ปริมาณน้ำที่ใช้ก็ตามที่ต้องการเลยนะคะ นี่เราตัดไปเยอะๆเลยค่ะ ถ้ายิ่งตัดก็คือจะยิ่งแตกยอดออกมานะคะ เราก็จะมีใบยะนางเอาไว้ทำกับข้าวค่ะ ทำได้หลายเมนูเลย นี่เราก็เก็บใบยะนางเสร็จเราก็มาเก็บผักหวานป่าต่อนะคะ ผักหวานนี้ซื้อกิ่งมานะคะ แล้วก็เอาลงดินไว้ค่ะ แตกยอดเยอะมากเลย เสียดายไม่มีไข่มดแดงนะคะ อันนี้มีอยู่ต้นเดียวนะคะ ซื้อกิ่งมา นี่ต้นเพาะเมล็ดค่ะ ยังต้นเล็กแต่ว่าเขาออกช่อมาให้กินนะคะ ก็เลย ก็เลยจัดการเลยค่ะ เพราะว่า หายากมาก ซื้อตลาดก็แพงนะคะ แพงไม่พอนี่ใบร่วงด้วย เพราะว่ามันไม่สดนะคะ ถ้าปลูกเองนี่เวลาจะกินก็มาเก็บได้เลยนะคะ นี่เลยค่ะ นี่คือเห็ดขอนขาวนะคะ ที่เพื่อนให้มาค่ะ ที่บ้านเขาจะโค่นต้นมะม่วงนะคะ แล้วตอเขาจะมีเชื้อค่ะ ก็จะมีเห็ดแบบนี้ขึ้นมานะคะ เราก็เอามาลองใส่แกงหน่อไม้นะคะ ลักษณะของเขาจะเหนียวนะคะ โดยปกติเราจะเอามาสับค่ะ สับละเอียด แล้วก็เอาไปแบบไปคลุกๆยำๆนะคะ แล้วก็ห่อใบชะพูย่างไฟค่ะ อร่อยมาก นี่เราไม่มีข้าวเบื่อนะคะ เราก็ใช้ข้าวเหนียวแทนค่ะ ตำเครื่องแกงก่อนนะคะ ล้างใบย่านางให้สะอาดเลยนะคะ แล้วก็ขยำค่ะ ขยำเหมือนซักผ้าเลยนะคะ ทำไปจนกว่าใบเขาจะใสค่ะ ใบย่านางมีประโยชน์เยอะนะคะ เป็นยาเย็นค่ะ เป็นสมุนไพรพื้นบ้าน จะมีคลอโรฟิลล์เยอะนะคะ บีบจนใสแบบนี้เลยค่ะ แล้วเราก็จะนำไปกรองนะคะ ใสๆแบบนี้เลย กรองไว้ใช้เลยค่ะ ใบย่านางก็ใช้แกงเห็ดล้วนๆได้นะคะ แกงผักหวานใส่ไข่มดแดงก็ใช้ใบย่านางได้ค่ะ โดยไม่ต้องใส่หน่อไม้ก็ได้ เพราะบางคนจะกินหน่อไม้ไม่ได้นะคะ แล้วก็ตั้งกระทะหรือหม้อให้ร้อนนะคะ แล้วก็นำใบย่านางลงไปต้มเลยค่ะ เห็นไหมคะ จะข้นมากเลยค่ะ แล้วก็ใส่เครื่องทุกอย่างลงไปเลยนะคะ เพื่อให้หน่อไม้เขาดูดน้ำใบย่านางเข้าไปค่ะ ตามด้วยเห็ดนะคะ เราจะใส่เครื่องที่ เอ่อ เปื่อยยากๆก่อนนะคะ ส่วน ใบแมงลัก แล้วก็ผักหวานเราก็จะใส่ทีหลังค่ะ ถ้าใครมียอดมะระขี้นกนะคะ ใส่ได้เลยค่ะ อร่อย แล้วก็ชะอมนะคะ ชอบรสแบบไหนก็ปรุงได้เลยค่ะ นี่เราก็จะมาเตรียมส้มตำนะคะ กิน กินกับแกงหน่อไม้อร่อยมาก แล้วก็ผักที่เราปลูกเองค่ะ นี่ค่ะ เตรียมจะกินข้าวแล้วนะคะ ผักที่เราปลูกเองก็จะมี แขนงไผ่นะคะ มี มีผัก ผักใสค่ะ ต้นหอมนะคะ นี่เราก็มากินกันเลยค่ะ เพื่อนๆมากินด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะ